โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เออ
วันนี้ผมก็มาเซิร์ฟมอร์แกนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเออ
รีวิวงานแนะนำสำหรับเด็กใหม่นะครับ โอเค แต่อันนี้รุ่นเลยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก่อนแรกให้เราทับ จี พี เอส กันเลยนะครับผมทับ จี พี เอส กดนะครับ กด ที่ทำงานสถานที่ทำงานนะครับ ทำงานถูกกฎหมายแล้วก็ ลงสีขาวนะครับผม เนี่ยลงสีขาวทุกคนเห็นเปล่า แล้วก็วิ่งไปเอาจักรยานกันเลยครับ อ่าแล้วคนนี้ไปได้เนี่ย <laughs> แม่งเสื้อนี้มีคนแปลกๆนะ เออ ก็กด N ครับ แล้วก็กด N แล้วก็สตาร์ทเหมือนกันเลยนะครับผม เหมือนกับทุกเซิร์ฟเลยนะครับผม เอ้ยยังเป็นอยู่เลย <laughs> นะครับ งานใกล้ๆนะครับผม โอเค เนี่ย งานใกล้ๆตรงนี้เอง ตรงแถวๆบ้านเรานี่เองครับผม นี่ เดี๋ยวผมซูมไปที่ให้ดูนี่ไง ครับผม ไอ้ ก็เราปั่นไปอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงเลยนะครับผม เออ เนี่ย ตรงนี้เอง เหมือนที่จกปูนเซิร์ฟอื่นเลย ใช่ป่ะทุกคน เนี่ย แล้วก็วิ่งไปหาจุดแดงๆ แล้วมันจะมีวงวงกลมให้เข้าไปอ่ะ เออเนี่ย แล้วก็กด N เพื่อเปลี่ยนชุดนะครับ กด N ไปกันเลยนะครับ ได้ชุดตะแกรงเนี่ย ชุดอย่างเท่อะครับทุกคน เนี่ย ชุดอย่างเท่เลย เนี่ย แล้วให้เราแบบ วิ่งไปหาจุดแดงๆครับ เพื่อไปยกกระสอบข้าวนะครับ มันนี่มันเป็นงานโรงสีนะครับผม แบบยกข้าวมาแล้วก็ไปไปเอานะครับ ก็เป็นงานสำหรับเด็กใหม่นะครับ โอเค ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเนี่ยครับ อย่าลืมไปขอ whitelist จากแอดเดอร์ เซิร์ฟมอร์แกนอ่ะ พิมพ์ไปในเพจเลย เจ เซิร์ฟมอร์แกนซิตี้ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมหรอก ผมโปรโมทให้เฉยๆ <laughs> โอเคท่านผู้ชม ก็วิ่งไปข้างบนนะครับผม แล้วก็ไปแบบ ไปกดเออเนี่ย แล้วมันก็จะมีไอ้พวก เครื่องสิจักรเขาลงมาข้างล่างครับ ต้องรอไอ้อีโมเขาก่อนนะครับผม เราจะไปเลยเดี๋ยวมันจะเสียเลือดนะ นะครับ แล้วก็มีกระสอบมาครับ ให้เราวิ่งไปตรงนี้ครับ ไปวิ่งไปด้านล่างเลยนะครับผมเนี่ย ให้เราวิ่งไปด้านล่างเลย เนี่ย แล้วเป็นจุดแดงๆครับ อันนี้ก็ได้รับตังค์ เออรับกระสอบข้าวกับ อี พี ครับ อี พี สามเลยนะทุกผู้ชม แต่ แนะนำงานนี้แบบสำหรับคนที่เวลสามบวกนะ เนี่ย เป็นงาน roleplay เลย ทุกคน นะครับก็กระโดดขึ้นไปไปทำเหมือนเดิมเลยนะครับผม ทุกคนไปทำเหมือนเดิมเลย เนี่ย ทำเหมือนเดิมเลย ทำแบบเดิมครับแบบเดิมเลย เนี่ยก็รออีโมของเขานะอีโมของเซิร์ฟมอร์แกนซิตี้นะก็ทำแบบระบบมาแบบสุดยอดอะครับ อืมสุดยอดมากอะ แล้วก็แบบรอเลย รอไปเลย ครับทุกคน แล้วก็วิ่งไปอ่ะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งอย่างชิวอ่ะ เนี่ยแล้วก็ได้กระสอบมา หนึ่งแล้วก็ อี วี สามเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดนะครับผมอันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปขายนะ เออพาทุกคนไปขายแล้วนี่นิดปิงนิดหนึ่งนะครับผม กด N นะครับเพื่อเปลี่ยนชุดนะครับช่วยได้ไอ้หน้าหล่อแล้วก็ รีที่หลังครับเออทุกคนก็รู้อ่ะของเซิร์ฟ Morgan อ่ะเป็นทีเด็ดเลย เนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ทุกคน โอเคก็ กด N เพื่อสตาร์ทรถแบบเดิมเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวทับ จี พี เอส เลยนะแล้วก็กด สถานที่ต่างๆแล้วก็ตลาดน้ำนะท่านผู้ชม ครับผมตลาดน้ำแล้วผมลืมให้ท่านผู้ชมดูว่าต้องกด จี พี เอส นะ ตั้งแต่ผมมาแล้วอันนี้ก็กดสถานที่ต่างๆแล้วก็ตลาดน้ำเลยนะ เนี่ยผมก็ขี่รถผิดเลนเขาให้ขี่เลนขวา เดี๋ยวผมไปขี่เลนขวาก่อนแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอเค นะครับตลาดน้ำก็ใกล้ๆนะครับเป็นงานใกล้ๆสไตล์ชิวๆอ่ะ สไตล์ชิวๆช้าเลยอะไรเงี้ย เออทำแบบทำงานได้เยอะนะครับถ้าไปซื้อกระเป๋าแม็กที่ตลาดนะครับเป็นติดต่อทางแอดมินเลยนะครับผมกระเป๋าแม็กนะครับหรือจะเก็บตังค์ซื้อเองก็ได้นะครับผมเป็นกระเป๋าพวกกระเป๋าพวกเวลสองเวลสามมาสองอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็วิ่งไปเลยครับไปหาคำว่าแบบพวกลงสีข้าวอะไรเงี้ย เนี่ยไปหาอันนี้ก็ไม่ใช่นะไม่ใช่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  ก็ไปอย่างนี้เลย น่าจะใช่เลยนี่ไงนี่ไงทุกคน นี่ไง กดอินนะครับเพื่อขายนะครับกดอินกดอินเออ แล้วกดไปได้สี่อันเลยนะโอ้ ได้หกร้อยกว่าบาทนะครับคุ้มมากๆเลยอ่ะ ท่านผู้ชม โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ตั้งใจทำอย่างสุดตับสุดสกปรกสเปกปปมเลยนะครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกใครที่ชอบคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับกดไลค์ด้วยนะครับผม